ค่ะ
โอ้ให้น้องกินน้ำมาลูกเออ
ทำอะไรอยู่อะคะลูก ไอ้เหี้ย
ฮัลโหล
ฮัลโหล พูดภาษามินเนี่ยน
อืม โอ้ยตลกตลกจังเลยเออขำจังเลย
ร้องไม่ออกตูดเลยตูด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 
โอ้ยขำโอ้ยขำขำจังเลยโอ้ยขำข
ร้องเพลงไม่ออกตูดเลยตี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 ตูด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  ตูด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  ตูดใครคะ
ำปิดปากด้วย
หัวเราะแบบผู้ดีปิดปาก
เอาร้องอีกแล้ว
ไหนน้องร้องเพลงให้ฟังอีกตุ๊ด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 